นี่ค่ะถ่ายวิดีโอใหม่นะคะคืนสามีค่ะสอดสอดเลืออยาแฮนซัมใช่ไหมโอ้โหสหสองมุมสหนุ่มมาจากเบลเยียมใช่ไหมคะยูเซบองชูอาตุลมอลในเบลเยียมพบูนูอาตุลมอลอาตุลมอลอ่าฮะแอนดนทลมอลเมอร์ซีเดตเวนูอ่าฮะโอเคแอนพูด Ah. Il fait bon, mais. Enfin, non, il ne il pleut plus. plus, mais il a plu. Ah il a plu. Il a bien plu. Il a bien plus 25 degrés. faire Il faut que je mon font... ouais. pneu de la moto, moi. La moto. Ah Le pneu avant ah. de la moto est un petit peu à plat. <laughs> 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 And, <laughs> And C'est with... quoi ça, canon, C'est quoi ça C'est canon. Canon. quoi C'est quoi C'est quoi นี่ค่ะคุณเกตแล้วก็คุณเจซีมาเที่ยวบ้านเรามาเยี่ยมสวนบ้านสวนสังหลังน้อยค่ะคุณสามีก็มีเพื่อนมาเยี่ยมชมค่ะนี่ค่ะก็เรากลับจากโบสถ์แล้วก็มาเที่ยวบ้านสวนนี่ค่ะหูปลาเยอะมากนี่ค่ะวันนี้ฝนตกอากาศดีมากค่ะคุณเจซีกับคุณเกตมาเปียกหมดเลย นี่ค่ะอากาศดีมากๆค่ะวันนี้ดูสิคะท้องฟ้า,าว้าวสุดยอดสวยงามมากค่ะคี่คะ่ะวันนี้ก็วันที่เอ,อ่อสิเดือนมิถุนายนสองหค่ะโอ้กำลังมันจากภาษาฝรั่งเศสโอเคบายบายอตุอง กว้าวโซจูว้าวโอเคค่ะแม็กซี่บุกคุสวัค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมหาเพื่อนบ้านสวนทรงรักค่ะคุณจะมีวันน้มูบังชูบังชูเย่มาเที่ยวบ้านเพื่อนค่ะแล้วเราก็นั่งรถนี่ค่ะมอเตอร์ไซค์ว้าวสุดยอดเลยโรแมนติกนี่มีมาด้วยรักกั ไปกันว้าวตื่นเต้นโอลอล้อโอเคดีมากเลยโอเคบายบายทุกคนบายบาย